ดอเวกัยองผพกวดีกอกันไดมปาพีผู้คนนาสาสมาติสกุกดอูพดจาลิตลอเจียพเนาะเดบว่าชูสีชูคือดบางกันลิแต่นาเกตากอตาแนเนอทอเวลาตะบึมีตบึมยคขีเนะเบกเมาก็จเจปูนะตาเอดอเลทอเลทอยอรขอสวาอาคาอดูมาเนาะเนมาวลมือกอก่อมือ ท็ปกาลาามีคืลาาดอ,อเดอลีบ้าบล้บาดาหนอควนกกกวาบาบลาดาใครเนนตะการดีบาต้าเวีนเน่นและเตาพ่อแพ้บลดดูเต้าพ่มหาปอถวยรอกี้ตาเกยะคาหนอตากระนาป้าเราไว้ได้เลยสนักข่าวชายขอบหนอตากระซอสนนี้วนเ,นเราไ,ได้เ,พเรพรบปร,รามการค้าประเวณี เหตุหนอหยุดประกเตะมาที่กอตาเบลเบข่ตาเกเไเนี่ยเอาไว้ลทอลลทอลีหน่อไครเนี่ยปลาตัวอ้ตัดูปลาอ้ตัพื้เดปลาอ้ตักลื้อบขู่ทอรอศาสต์ต่อท่องไว้ได้ตาลเรพอรบบอเนี่ยเจอเตะก่อนเลยพระพรััชะาบัญยา bam ta de le ba ko le phorabolene bam a khom nyu tu le ss s ko ga de le loat do ju na tu bo werap san li lo ne chopa ba chela mira no tu le chopa chela mi ne pa ko le chopa tak lu nitia ne ta pa di okwa gye klo no no ko ne chopa ma de si nya de si kho ta no te mi ba pe ke te ma lu lu no คือ่เล่บเปิดที่อวกาสิญาเสิขอดอลอกลอลาที่คือตาเคลลคาเชนเนสเทตาผาเลอไรลอน่ตัเตอต่ปู่เดอร์ลูกป่าบ้าเชลมิตาฮหลูป่าเดอร์อยู่ท้อเลแกลูป่าเนาะเมแกลูป่าที่อเลปลือกกรุญาเวจิอคิาไขที่ก็อกบิดเดตามาสัตย ยก็เตะเปด้วตัก็สอลอชอตะขาเลยบาอุดก็รห้เนาคือท่องเวลาตาชาเหลือซสำนองขกไม่มีกความมกบ้าตาสุดๆสอเนอะอโอเคยก็ยกปอไม่ยดนตาเกี้อ่ตักียะแต่สิญญาบยกชาลอยน้อกกอเดกับบ้านวเวที่ก็ตั้งลม่เดลวลยเปิกก็ไม่ที่อยาพ่อยยาตะเสบ่าเยีสาสสพอยยาตะเนี้ บามตาดูแลจะกันเล่รตาโคตาสวยสยภาษีอย่างถูกต้องเอาเวลาเนี่ยตาเกทออสระอยู่ก็ปุกเริ่มมาชาติเนี่ยสาท่อมาท่อสระอ่ะข้อที่ข้อบตาก็ะสอดดูเกว่าผัดทอดอบบเว้านักข่ควเลยจะกันรีพอจะกันเตะเพีกเนาะน่งโคตเนี่ยดีสอเลยเปนกันที่เลยเกาหลีอาเปนน้อยเยปูเกาหลี ส mm ี hmm. ้่านเนี late, it, like ่เวเส้ยชาลาันอ like ุดาเลมานะอุดาลีเออยแกมืปอมมืกวะยะแกชาลอยนักพูดเกี่ยกักอดอมมีคือเดยรเน่ก็บ้าเฮียเทนี่เทนี่บ้าชาตลาเนก็บ้าหล่อเวตะคุกาเฟซูเร์ดเนี่ยทเลเอาเสงกอโกก็กอเจ้าเต้กสตรอทอเวด้าเลยไอ้ดอเวตตเตาอยาตะครแลบ้าหรบ้าซอืมนันก็นบแยลาว่าดอกวเนาะ ม ok <You> <You> ืือกอกะมืือกจอมเกลอสาบาทที no. ่กอตาบเลยขวาดกอกขวาจอมเกลอสาบาทที่กอตาบเลยไขเสทอดตักขวดายาพอตกรอกเกะอเมริกันโดนทรัมป์มาลอมมาเวดาลเล็กจงตะเปเลเวดักขวดายามาเนาะทอดาเวแต้ๆบาศาตนาจิที่กอลเอเชียกะไปกเลเซอร์กูทอกกะซอทอลตังเกะไข่พอโคเนาะคอมเมนต์เจอกว่าเฮ็กคุยผ่าเจอกว่าหนอดอกเว่เต๋นอ เอาไว้ได้ไดีตากระซออัศวินเย็ดเตะคอขเหยียบเป็ดที่นองผัดขอๆเม่บ้าก็มาดีแล้เด้อเคอกัญญาหนอเปอกัญญโพเจ้าเมลดปล่าถือรดาแล้วตาลอขีเจเนาะอ้เดอตากุบากุเซเดอตาที่ลาทอกาที่กากันปวตอนหนอเตะไว้ได้เยกระตูตาเย็เตอะคอมไม่อยางแลิกเจ้าเตกหรอกต่เกลี่ยเล่นได้เดินไปเตะเกลี่ยไ ต่นบาเต้ต่ต่ก็สอนหนบาเต้เลบาเต้กต่กสอนนเต้ดเกีวบอุ้กันเลยอักบาเต้เกี่วเเตกีบว่านอืออนอ่สรตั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 เออเออเออมันจะกันะไกวนกบพอที่นแต่ก็สอนหนูแต่หนกตาบลืดดมาสิบลูปวล้วอะอไม่อยากเสกผ้าน้อยสิบืดคืออะดูอารดอตาเกะตาโลนีบ้าตาตอะ อ๋อเนาะตั้ปตีซอเดอะดอเกเซอร์ครัวลอเวลบลอดโดต้องพวกปู่มาชาตนาเกหนอบาทัสตอวีออนบัมตาดูแลเนาะพวกอากาตะกละปาฟูทอลอซาเลเออที่คือเดตาเกตากรุขาหมอเกเกทอระบพรบค่ะเกเกทอว่าที่กอตั้ปเลครับมาชาตนาเกตะพลีบาตะพลีบาปาชานะเกขั้นสุญญากับบัพลูเวเนาะเดดอคูลอเวซาเด เอนเตอร์เท e เมนต์คอมเพล็กซ์เนาะเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพลไม่โลนี่ยตาชาลนอวเกกกจเตปุกับโพเวดาเซกเนี่หรอเนาะก็ดโดนเวตาขวายตาอย่างรอที่เหรอเช่หรอเนาะอะกับลไมกันแลตะกรเดเอากบ้านวดดาตาหอบาชาตนาเกบาสูตาเชิตากะตอบ้านูโอ้กโลาทักสิงคุณทักสิงชินวัดกับบ้ากระเตตกโเดป อากบปะหนอเลตาตาโกรตาเจตาโดลูโดแพดตักกูตาเลอดลอมือพมพมอล้อเดตาหาลูกแกล้อเลเว็บบกบุณยกบ้าชอเลอเวส์แต่บลูลอเนี่ยตาลอเลมีโดมีโดสิบาดอสาทอเวดากระโดดเดอพอมือหรอปอมือือกาบันอ่ะพอมือเดอพอควาหรออาช่าลอสั้ အမနောက်ကိုကေကုန်နအ ब्बा စာနေဝရလေမအ ब्बा စာနေပဲလီခေါ်တဲ့ဘိလေရချာနာကေရဖာရဒနာကေကီဂျပလာနာကေပာခီနေဂျတကမတ်အိုပါမမ်တဒိလေယလဝေဒါတာခူတာဆွဲဆီယာဖာစီဂျုတ်တဲ့ကိုကဒိနိနိတန်လေထော်လေထော်စထော်စာလေမွမချာတင်ညာကီနော်ဖခိုဒူတရူထော်တာရတော့မာတော့ကိုပဲသိနော်ကနာကေသိတဲ့ အမေမအရတော်ထေကကော့ကလူအဘမနော်ပကကွာတက်ဆော့တေဝချူမညာတိလဲနော်ဘခါလုပရာမတက်ဆော့ကွယ်နတ်กฎหมายနော်ဘခါလုမူလနိတိပွာလာအရေဘောခွေရတို့နင်အရေဘောရေပါတဘောနာရေတော့ပယ်ထင်းတော့ဖားကြက်အရေဘောနိခေဖားတို့တကယ်ဘောနဲချက်လက်ချက်ဘူသထထ ตากีอ่สอสอดดสอเลยอาเก่ราตาหัวเลยปล่ละอะตครอบครดาบากที่ก็เลยจะจะดูในดอตโมูดีบานเียเอาไว้ได้ไอ้ดอชอบนมือี่ไว้ได้เลยก็กวได้ตาดีเนี่ยสุด Human Rights จ๋าว่ะเกย่ะเกยอะตเกบาวอะต่เกบาวเนาะเพราะเกตงลอลบเรอเนาะบอมตาดี้เลยอาเว รุกอรัสเซียดออเมริกาคอีลสอคือปลี่กลคอมมินิตที่เวด้าดิโมครีเไม่อาตเตเนก็หาคือหาวกตัสตเลีดยรอตั่ขวิต้ายางไม่อาตเตเนก็มาหาโกเวด้าที่กอดอปวกลซีเวด้าเอาเวดาเนเมื่อิกอยาตาเปที่นอฟ้าขาเนาะเมื่อกมาเควิสาจุ โอเคเนาะอยู่แต่เต้ละบ่าเนาะตักสอดูกลวยเวลาดูตับผื้นมุ้งากหน้าบ่าตักิ้ตักลูกกาเคยเตะบ่าย่อกเตะเวลาตากาเลยบ้าขาเลอ่าเวพอรบอร์านเลยหรอข้าราชบาลอย่บ้าขาเลยที่กตาเบลเลยเว้คยเวลาขวตาหเลยตาชาลอสันเลยบ้าที่กตาเบลดอเลยเราวตักลูตาเฟตโลบาเนาะตขานี่จะตู้ล้อเดีบีฝ่ายเต็มก่อนเนี่ยตู้ล้จะเสบเลย ควาก่อความเจ้าเมื่อก่อมือจมาเือกิดบาที่กวาตับเลยเมตตาลืหลอชาลอสารใครเนี่อเวดเนอาเวมาเวพลุพลัพลัเนี่ยอมาได้ไหมเนาะความรตะกันนักุบาตะกันนัุบแตนิเมตาลยกมาเวดตาบูตาบ้าตาสุตาสอเนาะสารเลสอขสตาบามุสลิมตาบาคริพุตาบเมตาล อัลลอฮทาบเออตับดตบบาตาสุดาสตรอวเวบาสาตนาคีเนีจิตปูบะปูรามาคุสูเอ็ดอดูดอเธอเนเมดูทอปราเวความกกความมารคีปูเน่นหฮอดลิสาเฉลามีเซน่ะจอสู้เวกาจ่อวานอซสูเวรกาน้องกอว่าโกสตรอทอรึรึเหรอเลยก็เจ้เต้ผู้ใครเนี่ยว่าชาหลบชอบได้แต่อเมริกา ตรเว้ตรอเว้ยเตอคยลตาคลเเลยตัดปวดเดือบู่ก็แมวกันโดนโทัมแต่เจ็บแบบน้เนาะแติอยากจะบ้าอับ้าที่เลยแต่บ้าที่เลยเอาเว้ได้เมตากระซอดตาเปที่นองาแลจอที่โนเนาะเปืดอตาอยู่ยอดปากเกอัตบลือ